ครูพามาดูเกสรของเกสรเพศผู้กับเกสรเพศเมียน่ะถ้าเราดูนะคะว่าเกสรเพศผู้มันจะประกอบไปด้วยก้านเกสรกับตัวอับเรนูนะคะในอับเรนูจะมีเรนูซึ่งเรนูมันก็คือทำหน้าที่สร้าง เซลล์สืบพันธุ์เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เนี่ยจะอยู่ที่เรนูส่วนในรังไข่นะคะเกสรตัวเมียแล้วกันมันก็จะมียอดเกสรตัวเมียแล้วก็ตรงรังไข่ ในรังไข่เนี่ยถ้าเราผ่ารังไข่ออกดูนะคะเราจะเจออะไรข้างในโอวุลเพราะฉะนั้น ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คือ รังไข่ในรังไข่มีโอวุล ซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดว่าตัวผู้ตัวเมียดอกมันมีการผสมกันปุ๊บเนี่ยตัวรังไข่เนี่ยมันจะมีการพัฒนานะคะรังไข่ก็จะกลายไปเป็นผลเพราะมันอยู่ด้านนอกเนาะนึกถึงมะม่วงลูกหนึ่งโอวุลเนี่ยจะกลายไปเป็นเมล็ดเมล็ดก็จะอยู่ข้างในเมื่อมันได้รับการผสมมันจะมีการเปลี่ยนพัฒนานะคะไปเป็นผลส่วนต่างๆของผล หากต้นไม้ดอกไม้เนี่ยมันมีการผสมแล้วเนี่ยปฏิสนธิก็คือการที่เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ เข้าไปผสมกับเซลล์ไข่ของเพศเมีย ผสมกันเมื่อไหร่ปุ๊บมันก็จะถือว่าเป็นการปฏิสนธินะคะ กลีบเลี้ยงกลีบดอกถ้าเกิดว่าเกิดการปฏิสนธิแล้วมันก็จะเหี่ยวและร่วงหล่นไปนะคะส่วนไข่เนี่ยก็จะกลายไปเป็นต้นอ่อนในรังไข่มันจะมีโอวุลในโอวุลจะมีไข่อยู่ซึ่งไข่จะพัฒนาไปเป็นต้นอ่อนส่วนโพลาร์นิวคลีไอนะคะที่อยู่ในโอวุลเหมือนกันนะคะอยู่ข้างเซลล์ไข่นี่แหละมันก็จะพัฒนาไปเป็นอาหารเลี้ยงต้นอ่อน โอวุลกลายไปเป็นเมล็ด ส่วนรังไข่กลายไปเป็นผล นะตรงนี้ก็คือต้องจำนะคะเนื้อเปลือกและผล เรื่องถัดมาที่เราต้องรู้ก็คือการงอกของเมล็ดปัจจัยที่มีผลต่อการงอกของเมล็ดมีอะไรบ้างอันแรกเลยก็คือแสงแดด อันที่สองคือ ความชื้นหรือน้ำก็ได้อันที่สามคืออุณหภูมินะคะอุณหภูมิต้องพอเหมาะอันที่สี่คือแก๊สออกซิเจนที่ตัวนี้จะส่งผลให้พืชเนี่ยเกิดเมล็ดพืชนี่เกิดการงอกขึ้นมาได้ ไปดูคำถามกันดีกว่า